พบ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องของเรากันอีกแล้ววันนี้นะคะ เราจะมารับ คำท้าสกิชชี่แท็กสามแท็กเลยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ในคลิปเดียวก็มาเริ่มจากแท็กแรกกันเลยนะคะก็จะเป็นจาก iop Squishy Shop นะคะ ที่จริงเรารับตั้งแต่เมื่อวานแต่เราเผลอไปลบคลิปนะคะ ก็มีห้าข้อนะคะ ข้อแรกนะคะสกุชชี่ที่ชอบมากที่สุดเนี่ย หรือว่าสกุชชี่ที่ชอบเฉยๆถ้าเป็นชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ English Bread I Bloom หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากค่ะ แพ็กเกจอยู่ครบยกเว้นสายหาย ก็โอเคนะคะสกุชชี่ที่มีสีแดงสกุชชี่ที่มีสีแดงแอปเปิล โอเคนะคะสีแดงนะจะเป็นแอปเปิลที่แม่เราซื้อมาให้ ซึ่งจำนวนน้อยมาก
มีออกว่าไก่อาทิตย์เนี่ย
เสียงลุงเรา
ออกมาแม่
โอเคนะ โอเคนะคะ ข้อที่สามสกุชชี่ที่ไม่ชอบนะคะ ชิ้นนี้
อันนี้ออดี้ให้ที่จริงสกุชี่พีเคมีเยอะมากเยอะกว่าเราอีก แต่มีคนต้มไปนะคะ
<laughs> มีคนขโมยไป โอ้ยหล่นหมวย
มา
ตัวนี้ยิ่งหัวมาโอเคนะคะสกุชชี่ที่แบบว่า น่ารักมากนะคะ น่ารักอ่ะ
นั่นแหละหนูว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ไม่อะน้ำของหมวยมันไม่เกี่ยวเลย แป๊บนึงไปหาก่อน ชิ้นนี้นะคะ เป็นหนอนที่พี่เราซื้อให้น่ารักมาก
ถ้าเป็นของเราเราชอบชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้
มันไม่น่ารักเลย
น่ารักน่ารักสวยเซ็กซี่เขาเซ็กซี่
ก็มันเป็นของแท้ไงเธอเลยชอบ
มีเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
รู้อย่าบีบ
เขาตอนนี้เขากำลังดังอยู่ใช่ไหม
ใครดัง
อันนี้ก็ดังอันนี้ดัง
ข้อสุดท้ายสกุชชี่ที่มีสีม่วง อ่ะหามาหวย
โอเค
นี่นะ สีม่วง โอเคนะคะ มาดูแท็กที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ ซี อาร์ ไว้ทั้งสามคนเลยนะคะ ในชื่อคลิปนะคะ โอเคนะคะ คนนี้นะคะมีเจ็ดข้อนะคะ นั่นแหละนะ อืม น้องบอกว่าตัว S แทนคำว่าสกุชชี่นะคะ โอเคนะ มีเจ็ดข้อนะ ข้อแรกสกุชชี่ที่เป็นผลไม้สามชิ้น อ่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ก็นั่นแหละค่ะสามชิ้นสามชิ้นหรือห้า ผลไม้สามชิ้นค่ะ
ทั้งหมด
นี่ค่ะเป็นสตรอเบอรี่
กล้วยค่ะ
แล้วก็กล้วย ก็แอปเปิลอะไรดี โอเคแล้วข้อที่สองสกุชชี่ที่แบบว่าสกุชชี่ที่เป็นคิตตี้สามชิ้น เอ่อแป๊บนึง คิตตี้ของเรามีแค่สองชิ้นนะคะ ไม่มีสามชิ้น
ของเราตัวหนึ่ง
อืม เราของน้องของเรามาแล้วกัน อืม มันก็ไม่ได้เหมือนอะไรกันมากใช่ไหม ก็ไม่มีนะคะ ขอโทษนะคะ ขอกัดสกุชชี่ตัวนี้ ไม่ใช่แหละ เอาเป็นตัวนี้
อะไรเหรอ
ตัวหนึ่งชิ้นใหญ่เกินไป
เอาสกุชี่ที่เป็นคิตตี้
สามชิ้นค่ะ
สองอย่าเพิ่งกัด โอ้
โอเคนะคะ ข้อที่สามนะคะ สกุชชี่ที่ เป็นตัว A ก็ Apple อาร์ ดี ค่ะ โอเคนะคะ ข้อที่สี่สกุชชี่ที่เน่าและอยากจะทิ้งนะคะ ตัวนี้ค่ะ อยากจะทิ้งมันมากเลย ที่เน่าและอยากจะทิ้งนะคะ คือมันเน่ามากคือแบบ แล้วก็ตรงนี้ขาดด้วยนะ
เอาแสดงว่าเกลียดตัวเองอยู่เพราะว่าตัวเองเป็นคนเล่นเนาะ
อะไร พี่ไม่ค่อยเล่นตัวนี้มาก
ใช่
แล้วก็ข้อที่ห้านะสกุชชี่แบบว่าเหมือนตัวเองนะ เหมือนเราเหรอ ดูแหละ
หนูว่าหนู
ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นมีเดียมแพนด้าบันที่ดำมาก
เอาตัวรักของข้ามา
ของพี่ อย่าบีบเยอะมันจะมีตำหนิ
มันไม่มีหรอกนะ
มีพี่ตามดาดาเฮ้ย
ไม่ด่าหรอกนะ เอาตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ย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  นิสัย ชิ้นนี้นะคะที่เหมือนเรา โอเคนะคะ ข้อที่หกสกุชชี่ชิ้นใหญ่ที่สุดในคอลเลกชันตัวนี้เป็น English Bread I Boom ค่ะ
ยากที่สุดหนูว่าวันนี้
บ้าแล้วอะไรมันไอ้นั่นแล้ว
ยากที่สุดคือตัวนี้จัมโบ้โคนไง ไม่เคยว่าจัมโบ้
โอ้ย ควรหาเรื่องแล้ว ข้อที่เจ็ดนะคะ สกุชชี่ที่คิดว่าอะไรที่สุดในคอลเลกชันก็ตัวนี้ค่ะ English Bread I Boom
ไม่หนูว่าไม่ใช่
แรที่สุดในคอลเลกชันที่เรามีไหม เว้ย อี
<laughs> อาร์ดีดีด้วย
ไม่อะไรดียังไม่ได้เลย
ให้ดูลายเส้นแหน่ แล้วดูลายเส้นน้องค่ะ
เขาก็คงจะเบื่อแล้วดูแต่ลายเส้น
แม่งบีบบีบให้ตัวเองดู
นี่มา โอเคนะคะรับแท็กที่สามนะ ให้ หวยหยุดได้แล้วทำไมต้องแกล้ง กันด้วย โอเคนะคะแท็กที่สามนะคะจะให้เสียไปชื่อคลิปนะคะ
หนูดึงอันนี้ขาดเลยนะ โอ้โห
ก็อันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยดึงอันนี้ขาดเลยนะ
ซื้อให้ใหม่ด้วย
ไม่
มีสี่ข้อนะคะ โอเคนะข้อแรกสกุชี่ที่เป็นผลไม้สามชิ้น อ่ะ นะ
อีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ผลไม้สามชิ้นโอเคเดี๋ยวเราให้ ไม่ไม่ไม่ เอาอันเก่าไง ไม่อันเก่าไม่เซ็กซี่
ไม่เอาอันนี้เอาสีก็สามชิ้นเลยเป็น
ไม่ไม่ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้มันไม่เซ็กซี่เกิน
โอ้จะเอาไปทำไมเซ็กซี่เดี๋ยวนี้
เอานี้
นี่นะคะแล้วก็เป็นตัวนี้
ไม่ใช่ไหม แล้วก็นี่เลยนะคะสี่ตัวค่ะ
เขาให้เรียกสามค่ะ
ขอเพิ่มอีกหนึ่ง
ต่อมาค่ะสกุชชี่ที่เป็นสัตว์ เป็นสัตว์นะคะไม่ได้นะเป็นสัตว์สามชิ้น
สัตว์ เอาชิ้นนี้มันจะแมนกว่าไหม
ก็นี่ แม่ก็มันแพนด้าเหมือนกันแม่ โอเคชิ้นแรกเป็นแพนด้านะคะ
เห็ดเห็ดเป็น สัตว์
แล้วก็เป็นลูกเตียง เดี๋ยวเห็ดมันเป็นสัตว์อยู่เหรอเห็ดมันเป็นของที่กินได้ไม่ใช่เหรอคะเธอ มันจะเป็นอ่าดับอีกแล้ว อ๋อกำลังจะเลือก ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้นะเป็นหนอนนะคะ โอเคนะคะสกุชชี่ ที่เป็นสีที่ตัวเองชอบเหรอเราเราชอบสีฟ้าค่ะ เราชอบสีฟ้านะอุ้ยเดี๋ยว
ฟ้า อันนี้สีฟ้า
อี
ถ้าสีฟ้าเราชอบตัวนี้เพราะว่าของพี่เค้กสวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เป็นจะมีหัวนะ
หัวกระช่างมันแต่ของไม่ที่มันเป็นสกุชี่กัน
แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะคะสกุชชี่ที่น่ารักสามชิ้นนะคะ นี่นะ ได้การแกล้งเลือกมายังไม่ครบนะ
ไม่น่ารักเลยสองตัวนี้น่ารักกว่า
อืม ก็เธอชอบของเธอไงเธอก็ว่ามันน่ารัก จบปะ ก็ชิ้นแรกค่ะจะเป็นจัมโบ้บันกุเดทามะ นะคะ อุ้ยหล่น ช่างเดี๋ยวไปเก็บแป๊บ โอเคยังค่ะนี่
ไม่เค้กนี่ไหม โอ้นี่แม่นี่ไหม
เอาเอาบีบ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 เอาให้บีบชิ้นนี้ บีบน้ำหนึ่งสามหนึ่งสองสามอ๋อ เห็นไหม
ปี
นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะเป็นโรติโทสนะคะโรโรติโทสเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเออ อันนี้ไม่ค่อยจะโรแต่ชอบนะคะ แล้วก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วเย้นะคะสำหรับใครที่อยากจะท้ามาก็ท้ามาได้นะคะ นั่นแหละนะคะเดี๋ยวเราจะ ซี อาร์ ค่ะชื่อคลิปเนาะนั่นแหละนะคะ
ทองคำ มันคำมากเลยเห็นไหมนะ
ถ้าใครอยากจะท้านะคะเราเราจะให้ ไอ ดี ไลน์ไว้อีกนะคะที่
นี่นะคะ ไอ ดี Line
description box นะ
Description block
นะคะแล้วก็ชื่อคลิปนะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
กดติดตามกด subscribe ก็กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย